อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับ และวันนี้มาอยู่ผมกับการ ระลึกความหลังนะครับ ก็ตอนเด็กๆนะ บ้านยายผมจะอยู่ที่แม่สายเชียงรายเนาะ และตลาดแม่สายตรงเนี้ย มันจะเลาะไปทางด้านหลังมันจะไปบ้านยายได้เลย ซึ่งตลาดเนี้ยตลาดแม่สายเนี่ยรอบๆข้างเนี่ย ก็จะมีแต่คนเหนือแล้วก็เป็น คนพม่า คนเมียนมาเนาะ ไอตลาดเนี้ยของขายแบบ ถูกมาก ร้านดังสุดนะก็คือข้าวซอย ซึ่งผมไม่เคยกินนะ แต่แม่ผมคือแบบชอบมาก จำได้ว่ามัน20 บาทใช่ไหม20 บาทอะ่ะเออแล้วก็มีไอ้ขนมอะ่ะเขาเรียกว่าขนมอะไรไอ้เขียวๆที่ต้องไปจิ้มไอ้น้ำจิ้มสีดำที่เป็นงา อันนั้นอะ่ะผมชอบกินน้ำมันเว้ยผมไม่ได้ชอบกินตัวขนม ก็จะเป็นแม่ค้าคนหนึ่งเออเป็นแบบเหมือน ญาติ แต่ก็ไม่รู้หรอกชื่ออะไร เอาง่ายๆทุกคนในตลาดอะ เขาจำแม่ผมได้เวลาเขาก็จำผมได้ แต่ผมบอกแล้วผมจำใครไม่ได้เลย ใช่ตอนเด็กก็แบบ ไปอยู่แบบเป็นเดือนอะเออไปแต่ละครั้งก็คือไปเป็นเดือนอะ และ เนี่ยไอ้รอบข้างเนี่ย เวลาเราจะไปตลาดดอยเวาใช่ไหมเราจะเดินตรงไปยาวๆนู่นเลย เขาเรียกว่าตลาดดอยเวาอะไว้ที่มันอยู่ ระหว่างแนวชายแดน พม่ากับไทยอะเนาะ ตรงไหนวะ ตลาดดอยเวาอยู่ไหนวะ <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยว เอ้ยมันอยู่ เออ ผมจำได้ว่าอย่างนี้ป่ะ ใช่ป่ะสภ.แม่สายเหรอ ตรงไหนวะตลาดดอยเวาอ่ะหลายๆคนน่าจะเคยไปเดินกันนะ ผมจำได้ว่ากันดั้มจีนอ่ะ ไอ้1:100อ่ะ กรุงเทพขายแค่แบบ ตัวละ300อ่ะตอนนั้นมัน300เว้ยแต่ที่นี่ขายแบบเหมือนของแท้พันกว่า ตลาดดอยเวาเป็นอะไรที่แบบผมงงมากเลยว่าของมาโคตรแพงเลย อยู่ไหนวะจำไม่ได้ แต่ของรอบข้างนี่แบบคือขายยาวมันปืดอ่ะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นดีเลยเว้ย และมันเป็น ผมจะไปตรงนี้วัดดอยเวา เราต้องจำไว้ยังไงนะลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมต้องออกก่อนใช่ไหม วัดพระธาตุดอยเวา เออใช่ นี่ไง เราขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหมเดินมายาวๆยาวๆแล้วขึ้นมาข้างบนผมจำได้มันมีมดตัวยักษ์อยู่ ยังมีอยู่ไหมมดตัวใหญ่อะ อยู่ไหน อ้าวไปไม่ได้ อะเด้ มดผมอะ มดอยู่ไหน มันเป็นลานกว้างๆมดหรือแมงมุมวะจำไม่ได้แล้ว แล้วมันก็มีศาลอยู่อันหนึ่งเว้ย ที่มันอยู่แบบตรงกลางอันใหญ่ๆอ่ะ ที่เราสามารถเห็นไอ้มดหรือแมงมุมอะไรสักอย่างได้ และมันมีรูปปั้นอยู่อันหนึ่งอ่ะ รูปปั้นตรงไหนวะ ข้างบนนู่นเหรอมั้ง มันจะเป็นแบบทหารไทยอ่ะ เป็นรูปปั้นอ่ะนะ ทหารไทยแบบ สเกลมันไม่สมส่วนเว้ย และผมก็บอกว่าอะไรนะ ถ้าถูกหวยรางวัลที่1พ่วงด้วยแจ็คพอต ใช่ และผม จะปั้นตัวให้ใหม่ เพราะว่า มันไม่สมสเกลเว้ย มันไม่เท่ มันไม่สวย มันไม่อะไรทางนั้น และไอสิ่งที่ผมอะ เห็นตามมาเลยนะเว้ย ก็คือมันจะมีเสาอยู่สองสามสี่เสาอะ เป็นเสากลมๆใช่ไหม แล้วผมก็เห็นคน เป็นชุดไทยโบราณอะเป็นแบบชุดทหารอะเหมือนไอตัวรูปปั้นนั้นเป๊ะเลย ยืนอยู่แบบครึ่งตัวโผล่มาครึ่งตัวแบบ ผิวสีแทนเลยเว้ย แบบ มันออกมาแบบเหมือนรูปปั้นเป๊ะรูปปั้นที่มีอยู่ข้างๆอะ คือนั่นก็คือโอเค ออกมาให้เห็นตัวเป็นๆแต่ก็ไม่เห็นจะถูกหวยเลยนะ สงสัยดวงไม่ดีด้วยมั้งก็อดได้ไปแล้วกันนะ รูปปั้นผมปั้นได้ ผมเป็นพวกเล่นโมเดล ผมสามารถปั้น1 ต่อ 1ได้ ก็ เป็นเรื่องผีที่ เกิดที่วัดดอยเวาแล้วกัน บอกแล้วผมเล่าแต่เรื่องไม่เคยน่ากลัวเลย ความทรงจำเกี่ยวกับแม่สายก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ แจ่มสุดแล้วที่เราสามารถเห็นผี ทหารไทยโบราณโผล่มาจากครึ่งเสาได้ ผมเอาไปบอกให้แม่ฟังไว้แล้วแม่ก็ไปบอกญาติๆนะคือแบบ เขาก็อึ้งอะนะ ก็นะ แค่นี้แหละ